Honda Civic FC นะครับ คันนี้ราคาดีมาก ๆ เลย ราคาเหลือเพียงแค่ 500,000 กว่าบาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 9,000 ตลอดทั้งสัญญา คันนี้เป็นรถปี 2017 เลขไมล์เพียงแค่แสนนิด ๆ เท่านั้นเองสำหรับคลิปนี้นะครับอมจะพามาชมรีวิวนะครับรอบคันและภายในตัวรถยนต์แบบละเอียดกันเลยนะครับว่าคันนี้ได้อะไรกันบ้างนะครับลูกค้าเดี๋ยวมาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้ากันเลยนะครับตัวกระจังด้านหน้าคันนี้จะได้เป็นสีเทาโครเมียมนะครับตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ Honda สีเทาโครเมียมแบบนี้นะครับ ในส่วนตัวไฟด้านหน้านะครับ คันนี้จะได้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมกับ Daytime Running Light เรียบร้อยแล้ว แล้วก็นะครับตัวไฟตัดหมอกนะครับมีมาให้นะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะเดินทางใกล้ไกลนะครับ หรือว่ากลางคืนกลางวันนะครับ หายห่วงได้แน่นอนเลยนะครับ มาดูในส่วนตัวล้อแม็กกันบ้างนะครับ ล้อแม็กคันนี้จะได้เป็นสี two-tone นะครับ สีเทาโครเมียมตัดกับสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับโลโก้ Honda นะครับ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะครับของตัวรถนะครับ เดี๋ยวพาชมในส่วนตัวด้านหลังกันบ้างนี่เลยนะครับ ได้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ คุ้มค่ามากๆออกใหม่ป้ายแดงนะครับ เกือบล้านกันเลยนะครับ วันนี้ราคาเหลือเพียงแค่ 500,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับ ที่เก็บสัมภาระกันบ้างนะครับ ด้านหลังนะครับ สามารถเก็บสัมภาระได้พอสมควรเลยลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เป็นสายแบบช้อปปิ้งแคมปิ้งนะครับหรือเป็นสายเดินทางนะครับ จุของนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสัมภาระต่างๆนะครับลูกค้าได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลย เพราะว่าด้านหลังให้มาพื้นที่ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวอมจะพาไปชมนะครับ ในส่วนตัวนะครับ ภายในกันบ้างนะครับว่านะครับ ตัวภายในนะครับจะได้อะไรกันบ้างนะครับ นี่เลยนะครับ เริ่มต้นกันเป็นในส่วนตัวเบาะนะครับ คันนี้จะได้เป็นเบาะนะครับ เบาะหนังนะครับ ทั่วทั้งคันแบบนี้เลยนะครับ ตัวเบาะจะได้เป็นเบาะสีครีมนะครับ ตะเข็บได้สีครีมแบบนี้เลยนะครับ ตัดกับสีดำแบบนี้สวยๆเลยนะครับ ลูกค้านะครับ แล้วก็นะครับที่เห็นเด่นชัดเลยนะครับ จะมีในส่วนตัวไฟให้ด้วยนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ จะเป็นโทนออกสีดำนะครับ ตัดกับตัวสีเทาโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวด้านบนนะครับ ลูกค้านะครับ จะได้เป็นในส่วนตัวนะครับ ที่บังแดดนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยไม่ว่าจะเป็นฝั่งข้างคนขับนะครับ แล้วก็ฝั่งคนขับนะครับ มีในส่วนตัวกระจกนะครับ มาให้ด้วยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ กระจกมีมาให้ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีไฟนะครับ สามารถเปิดปิดได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวกระจกมองหลังนะครับ ลูกค้าสามารถปรับได้ตามระดับสายตาลูกค้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันในส่วนตัวระบบแอร์กันบ้างนะครับ คันนี้ระบบแอร์นะครับจะได้เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ ลูกค้านะครับ มีมาให้ นะครับแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าสามารถปรับได้นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวปุ่มปรับนะครับ ลูกค้าสามารถปรับได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมินะครับ หรือในส่วนตัวพัดลมลูกค้าก็สามารถปรับตามความชอบของลูกค้าได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวฟังก์ชันต่างๆนะครับ ลูกค้าสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ตรงนี้มีในส่วนตัวหน้าจอแสดงผลมาให้นะครับ ลูกค้าเป็นระบบทัชสกรีนนะครับ หรือระบบสัมผัสนั่นเองนะครับ ลูกค้าสามารถเชื่อมบลูทูธนะครับ ฟังเพลงฟังวิทยุนะครับ หรือจะเปิดในส่วนตัว Google Map นะครับได้ ตลอดเลยนะครับ ได้ตามความชอบของลูกค้าได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวเกียร์นะครับคันนี้จะได้เป็นในส่วนตัวเกียร์อัตโนมัติ หรือเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับ ลูกค้านะครับ ขับขี่แบบสะดวกสบายมากๆเลย ผู้หญิงผู้ชายขับได้หมดนะครับลูกค้า แล้วก็เป็นในส่วนตัวเบรกมือคันนี้จะได้เป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับ สะดวกสบายมากๆเลยลูกค้า แล้วก็มีในส่วนตัวที่วางแก้วนะครับ ฝั่ง ข้างคนขับกับฝั่งคนขับนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ นะครับ นี่ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับคันนี้จะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะลูกค้ามีฟังก์ชันต่างๆ มาให้ครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็นการโทรเข้าโทรออกนะคะลูกค้าระบบสั่งการด้วยเสียงเนาะนะครับ แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับต่างๆนะครับมีมาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวปุ่มด้านข้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวปุ่มนะครับปรับในส่วนของตัวที่ปัดน้ำฝนนะครับ ลูกค้าปรับได้ตามสถานการณ์ได้เลยนะครับ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นฝนตกหนักฝนตกเบานะครับ ก็ปรับได้ หรือจะเป็นในส่วนของตัวปุ่มฝั่งนี้นะครับ ลูกค้าจะเป็นปุ่มปรับไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวนะครับ ก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลนะครับ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นความเร็วของรถนะครับ หรือจะเป็นในส่วนตัวปริมาณน้ำมันนะครับ นั่นเอง แล้วก็ฝั่งด้านข้างนะครับ ลูกค้า ฝั่งด้านข้างนะครับ ตัวปุ่ม push start นะครับ ก็จะอยู่ฝั่งด้านขวามือนั่นเองนะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ ลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่ม ปลดล็อกปุ่มล็อกกระจกนะครับ หรือนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงของกระจกนะครับ ถ้าเป็นฝั่งของคนขับก็จะสามารถปรับได้ทั้ง 4 ฝั่งเลย นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับ ในส่วนตัวห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับลูกค้า นี่เลยนะครับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับตัวเบาะก็ยังจะเป็นนะครับเบาะหนังนะครับสีครีมแบบนี้ทั่วทั้งคันเลยนะครับพื้นที่ด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างขวางพอสมควรเลยนะครับลูกค้าสามารถนั่งได้นะครับ 2-3 คนเลยนะครับก็แสดงว่าคันนี้ก็สามารถนั่งได้ประมาณ5คนกันเลยนะครับลูกค้านะครับ นี่เลย นะครับสามารถนั่งได้5คนกันเลยสำหรับคันนี้ นะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจคันนี้นะครับเป็นน้อง Honda Civic นะครับเครื่องยนต์ 1.8 นะครับเป็นตัว EL รถปี 2017 นะครับคันนี้เลขไมล์เพียงแค่แสนนิดๆเท่านั้นเองนะครับออกใหม่ป้ายแดงประมาณเกือบล้านกันเลยวันนี้ราคาเหลือเพียงแค่ 500,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 9,000 ตลอดทั้งสัญญาไม่มีแบบขั้นบันไดแล้วก็ดอกเบี้ยบอลลูนด้วยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบลูกค้าทุกท่านเลยนะครับหรือสามารถโทรเข้ามาเป็นเบอร์ 082-109-0291 ได้เลย 082-109-0291 ได้เลยหรือแอดเข้ามาสอบถามพูดคุยรายละเอียดก่อนได้นะครับเป็นแอด 555B 53 ตัวแล้วก็ B 1 ตัวชื่อแอคเขาจะชื่อว่าหนูนารถสวยถูกใจนะครับเข้าไปแอปพลิเคชันสีเขียวแล้วก็สามารถค้นหา ID บ้านเขียวได้เลยนะครับสามารถเข้ามาสอบถามพูดคุยรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวอมดูในส่วนตัวราคาพิเศษแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษ ให้กับลูกค้าทุกท่านเลยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มาจากคลิปนี้สำหรับ คลิปหน้านะครับลูกค้าอยากให้อมพาไปรีวิวคันไหนพาไปรีวิวรถรุ่นไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปแล้วนะครับลูกค้านะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้กับโอมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมคันไหนรุ่นไหนก็กดติดตามไว้ได้เลยแล้วก็กดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาอมลงคลิปจะได้ไม่พลาดด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาไปแล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับ